อย่างเป็นทางการ ONE ยืนยัน นาบิล นั่งแท่นแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ONE ประกาศสถาปนาให้ นาบิล อานาน ดาวรุ่งก้านยาววัย 21 ปีขึ้นแท่นเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ อย่างเป็นทางการนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ก่อนหน้านี้ตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทต้องว่างลงหลังจากที่ซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของตำแหน่งคนเดิมที่มีคิวป้องกันเข็มขัดกับนาบิล ในศึก ONE 172 ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเดือนมีคอที่ผ่านมาชั่งน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์ของ ONE ทำให้ต้องถูกริบเข็มขัดบนตาชั่งช็อกแฟนมวยทั่วโลก หลังบัลลังก์ว่างมากว่า 3 เดือนล่าสุด ONE ได้ประกาศแต่งตั้งให้ นาบิล ที่ครองตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลมาตั้งแต่เดือนมค68 จากการเอาชนะ TKO ยกแรก นิโคคาริโล จากสกอตแลนด์ให้ขึ้นครองตำแหน่งแชมป์โลกของรุ่นนี้เต็มตัว สำหรับนาบิล ขึ้นชกบนเวทีของ ONE มาตั้งแต่ปี 2566 ซึ่งแม้จะเปิดตัวด้วยการแพ้น็อกซุปเปอร์เล็ก แต่หลังจากนั้น นาบิล พัฒนาฝีมือขึ้นมาก้าวกระโดดถึงขั้นสามารถคว้าชัยเหนือคู่ชกรุ่นพี่มือพระกาฬได้ถึง 7 ไฟต์ติดต่อกัน ซึ่งหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นและถูกพูดถึงมากที่สุดของนาบิล คือไฟต์ล่าสุดในศึก ONE 172 ที่สามารถแก้มือเอาชนะคะแนนยอดมวยอย่างซุปเปอร์เล็กไปได้อย่างน่าประทับใจ ทั้งนี้นาบิลจะได้คิวป้องกันแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทครั้งแรกเมื่อไหร่ และจะต้องพบกับผู้ท้าชิงระดับโลกคนไหนแฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ one.com Instagram ONE Champ TH และ TikTok ONE Champ TH